วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง หนึ่งถึงหก พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ โอ้ยเนาะด่วนช็อกอัปยศ สุดค้านสายตานะครับ นิชิกายะทำทึ่งบอลเจแปนเวของจริง ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปี ประเดิมพ่าย UAE อย่างไม่น่าแพ้นะครับ จุดโทษน่าสงสัยจริงๆนะครับ รูปเกมที่เหนือกว่านะครับ เหนือกว่า UAE อย่างชัดเจน ทาคายุกิ นิชิกายะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปี ประเดิมเกมแรกการแข่งขันฟุตบอลโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมณกรุงโดฮาประเทศกาตาร์มีทั้งหมด หก ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันก็ประกอบไปด้วยไทย ออสเตรเลีย โครเอเชีย UAE อียิปต์ และกาตาร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปี พบทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่ สิบเก้า มีนาคมตามเวลาประเทศไทยตีหนึ่งสิบห้าที่สนามซาอุสบินอับดุลรามานสเตเดียมซึ่งถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี สามสิบสอง บี จี Sport Channel และ True Vision Now ปรากฏว่าทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของทาคายุกิ นิชิกายะ เล่นได้อย่างสุดทึ่ง ระบบจะเป็นเวของจริง วิ่งเพลสถึงไหนถึงกันชนิดไม่มีหมด ทำให้มีโอกาสทำประตูขึ้นนำทีมชาติ UAE หลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ผู้ตัดสินเป่าให้จุดโทษ UAE ชนิดค้านสายตานะครับ ส่งผลให้ UAE ขึ้นนำไทย หนึ่งศูนย์ และเป็นประตูชัยของเกมนี้ เกมนี้ผู้ตัดสินชาวอาหรับด้วยนะครับแจกใบเหลืองกับไทยถึง สี่ถึงห้า คนเลยทีเดียวนะฮะ มันก็โพดพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการเหมือนอ่าเกมอุ่นเครื่องก่อนจะไปเล่นศึกเอเชียคัพนะครับ แต่มันก็เป็นรายการดังนะครับ ไม่น่าจะ มาหาเฮ็ดแบบนี้นะครับ กูละเงิด ชมกันชัดๆนะครับช็อตวินาทีทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีเสียจุดโทษสมควรเป่าหรือไม่ คนหลงหลังจากจบเกมการแข่งขันฟุตบอลโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า จะขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ณ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่น ทาคายุกิ นิชิกายะ ประเดิมนัดแรกสร้างรูปแบบการเล่นอย่างสนุกสุดทึ่ง ในการแข่งขันเผชิญหน้ากับทีมแกร่งอาหรับอย่างทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จะเป็นเวของจริงวิ่งเพลสเร็ววิ่งไม่มีหมดสร้างโอกาสโจมตีมีโอกาสลุ้นประตูขึ้นนำ ยู เอ อี หลายต่อหลายครั้งแต่ว่าผู้ตัดสินชาวอาหรับด้วยกันกลับมาเป่าจุดโทษให้กับ ยู เอ อี ในช่วงท้ายเกมซึ่งกลายเป็นลูก ประตูชัยลูก นี้ของเกมนี้เลยที่สำคัญผู้ตัดสินแจกใบเหลืองว่อนให้กับทีมชาติไทยอีกด้วยแต่แฟนช้างศึกคิดว่าจังหวะนี้สมควรเป็นจุดโทษหรือไม่นะครับ มันนอกกรอบโทษชัดๆนะครับ โอ้ยกูละเงินอัปยศจริงๆก็เลือกกรรมการอาหรับมาตัดสินเกมทีมจากอาหรับด้วยกันลงเล่นนะครับ ด่วนนิชิกายะเปิดสาเหตุทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีชนะ ยู เอ อี เกมนี้ไม่ได้ ทากายุกินิชิกายะนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในสัมภาษณ์หลังจบเกมการแข่งขันโดฮาคัพ สองพันสิบห้า นัดแรกสำหรับเกมดังกล่าวทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีพ่าย ยู เอ อี ไป หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมนี้ได้เห็นข้อดีเยอะเหมือนกันอยากให้ทุกคนพยายามต่อเนื่องและต่อไปในเกมถัดๆไปด้วยครั้งนี้ก็มีโอกาสในการทำหลายอย่างในช่วงระหว่างเกมก็สามารถเปิดโอกาสในแต่ละตำแหน่งก็ยังมีสองเกม ก็อยากทำต่อไปนิคิยะกล่าว แต่มีจังหวะเดียวที่เราเสียจุดโทษก็อาจจะเรียกได้ว่าโชคร้ายแต่ผมไม่อยากให้มองว่าเป็นโชคร้ายเพราะเกมระดับนานาชาติถ้าเราเสียครั้งเดียวเราแพ้ได้เลย ผมไม่อยากจะพูดถึงจังหวะเสียจุดโทษแต่มัน ทำไมก่อนหน้านี้เราถึงปล่อยให้พวกเขาพาบอลไปถึงจุดนั้นได้นั่นคือสิ่งสำคัญเราต้องแก้ไขตั้งแต่ต้นเพื่อพัฒนาต่อไป ก็จะพยายามใช้นักเตะที่มีที่อยู่ในสภาพร่างกายที่พร้อมสมบูรณ์เรื่องการฟื้นฟูสภาพร่างกายสองวันนี้ก็สำคัญมากอาจจะมีนักเตะที่คว้าโอกาสได้ในอีกสองเกมข้างหน้า ก็จะพยายามหาโอกาสลงเล่นต่อเนื่องในเกมต่อๆไปอยากให้ทุกคน เสียดายในเกมนี้ไม่อยากให้พอใจในเกมหน้า ส่วนเรื่องการเลือกสิทธาเป็นกัปตันทีมเพราะว่าเขามีประสบการณ์ในการเล่นในระดับไทยลีกกับการท่าเรือและเล่นในตำแหน่งตรงกลางของทีมก็สามารถสื่อสารกันได้ดีสำหรับผมมองว่าสิทธาอยู่ในตำแหน่งที่ control เกมได้ มีมันสมองฉลาดก็เลยเลือกมา อยากให้นักเตะทุกคนคิดถึงสิ่งที่ต้องทำต่อไปข้างหน้าว่าเราจะแก้ไขตรงจุดไหนบ้าง ต่อความต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราไม่ดีขึ้นมันก็ไม่มีประโยชน์ การแก้ไขในเกมนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หนทางข้างหน้าที่ดีขึ้นเราต้องพยายามปรับตรงนี้ผมคิดอย่างนี้ครับ ก็ ถือว่าสุดยอดนะครับบอกว่าให้ลืมเรื่องราวจุดโทษไปซะเดินหน้าต่อไปนะครับนี่นะครับการทำงานของ คนญี่ปุ่นนะครับ ก็ ในจังหวะที่เสียจุดโทษนั้นก็ออกมาบอกเลยนะครับว่าต้อง ระงับตั้งแต่ต้นเหตุนะครับ ถ้าไม่ปล่อยให้เขาลากมาจนถึงเส้นหลังก็ไม่เป็นจุดโทษแม้จุดโทษมันจะกังขาก็ตามนะครับ นี่คือแนวคิดของ กุนซือ ทีมชาติไทยชุดอยู่ยี่สิบปีนะครับนิชิกายะทำทีมดีนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยจะพบกับกาตาร์เจ้าภาพนะครับที่สนามอับดุลลาบินคาลิฟาสเตเดียมวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้ตามเวลาเดิมนะครับตีหนึ่งสิบห้านาที โดยถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็ YouTube Channel บี จี Sport นะครับ ด่วนช็อก เปิดมูลค่าทีมชาติอาเซียนล่าสุด อันดับหนึ่งแพงสุดมากกว่าสิบทีมรวมกัน สุดช็อกนะครับเปิดมูลค่าทีมชาติอาเซียนล่าสุดอันดับหนึ่งแพงสุดมากกว่าสิบอันดับรวมกัน อินโดนีเซียครองอันดับหนึ่งมูลค่าทางการตลาดอาเซียน เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ตามข้อมูลจาก Transfer Market Web ล่าสุดของช่วง FIFA Day เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับยังคงเป็นทีมที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงสุดในย่านอาเซียนด้วยมูลค่ารวม สามสิบหกจุดห้าสาม ล้านยูโรซึ่งมากกว่ามูลค่ารวมของอีกสิบทีมในภูมิภาครวมกันโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยตามมาเป็นอันดับที่สองโดยมูลค่าทีมรวมอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดสาม ล้านยูโรนะครับ ซึ่งห่างกันโคตรเยอะเลยนะฮะส่วนเวียดนามดีกรีแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพปีล่าสุดอยู่อันดับที่สี่มีมูลค่าอยู่ที่ หกจุดสามศูนย์ ล้านยูโรนะฮะ เรามาดูห้าอันดับทีมชาติอาเซียนที่มีมูลค่าตลาดนักเตะสูงสุดกันหน่อยนะครับอันดับที่หนึ่งอินโดนีเซีย สามสิบหกจุดห้าสาม ล้านยูโร อันดับที่สองไทย แปดจุดเจ็ดสาม ล้านยูโรอันดับที่สามมาเลเซีย เจ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านยูโรอันดับที่สี่เวียดนาม หกจุดสาม ล้านยูโรอันดับที่ห้าฟิลิปปินส์ ห้าจุดศูนย์ห้า ล้านยูโร การพุ่งขึ้นของมูลค่านักเตะอินโดนีเซียเกิดจากการที่มีผู้เล่นที่ค้าแข้งในยุโรปหลายรายรวมถึงการพัฒนาของฟุตบอลลีกภายในประเทศที่ช่วยผลักดันคุณค่าของนักเตะให้สูงขึ้น การจัดอันดับนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มของฟุตบอลอาเซียนที่กำลังเติบโตและการแข่งขันที่มากขึ้นโดยเฉพาะอินโดนีเซียที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านมูลค่าทางการตลาดอย่างชัดเจนนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ